โอเคโทรศัพท์พี่เว้ยนะ
โดยเบอร์ที่สามสิบสี่นะครับคนแรกของตะลอนเพชรนะครับจะเป็นฝ่ายเตะ ลูกโทษนะครับ ดวล ดวลตัวต่อตัวต่อผู้รักษาประตู
กล้องอยู่ไหนวะไอ้ห่าหากล้องไม่เห็น
เข้าไปแล้วตะลอนเพชรนะครับหนึ่งประตูนะครับ
ลูกแรกก็รู้ละ
ต่อไปเป็นสองพี่น้องโดยเบอร์สิบสี่ คนที่หนึ่งนะครับ ของสองพี่น้อง คนที่หนึ่งของตะลอนเพชรยิงเข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ คนที่สองของสองพี่น้องโดยเบอร์สิบสี่นะครับ นี่ต้องวัดใจกับผู้รักษาประตู โอ้ สองพี่น้อง <laughs> กราบไหว้นะครับ
ใช่
ลูกโด่งข้ามคานไปนะครับโดยเบอร์สิบสี่สองพี่น้องนะครับช่วงนี้ตะลอนเพชรได้เปรียบนะครับคนที่สองของตะลอนเพชร
ข้ามคานเหมือนกันด้วยอันนี้น่ะ
โดยเบอร์เจ็ด ชี้ชะตานะครับระหว่างผู้รักษาประตูกับผู้ยิง
ก็อย่างนั้นมาว่าว่าข้ามขัน
ทำไมเซฟแค่โตตอนเล่นนะเอาให้เซฟเหมือนตอนเล่นละ ข้ามคานข้ามคาน
เห็นแต่เข้าเนาะ
เข้าไปอีกแล้วนะครับตะลอนเพชรสุดยอดอ่า
พี่หนูถ่ายได้เลย
ต่อไปเป็นของ
โอ้ลมแล้ว
สองพี่น้องนะครับ คนที่สอง เบอร์เก้าสิบเก้า อีกหนึ่งเบอร์จะถึงหนึ่งร้อย
หนึ่งเอาให้ได้
มั่นใจก็บอกว่าซ้อมเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ซ้อมลูกแล้ว
เบอร์เก้าสิบเก้าไว้เลยยิงโอ้ เสียเปรียบนะครับสองพี่น้องสองพี่น้องต้องแก้เกมใหม่นะครับ ยิงสองท่านยิงไม่เข้านะครับตะลอนเป็กยิงเข้าไปแล้วสองลูกนะครับ
เสร็จกลับบ้าน
ต่อไปตะลอนเป็กคนที่สามโดยเบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้าว่าอย่างไร
ไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง
เบอร์สิบเก้าว่าอย่างไร ไม่เข้า
เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละ
นะครับ กรรมการยิงห้าลูกยิงสามลูก
อ๋อสงสัยมันกลัว
ห้าลูกครับ อ่า ไม่เข้าอีกหนึ่งลูกนะครับตะลอนเป็กยิงสามเข้าสองนะครับ ต่อไป
ตายหาแล้ว
สองพี่น้องเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเหมือนกันก็บอกเมื่อคืนรู้ว่าวันนี้ยิงลูกโทษเมื่อคืนซ้อมทั้งคืนนะครับ เบอร์เจ็ดตั้งใจแล้วว่าจะเอามุมขวาและมุมซ้ายนะครับ
อย่าดงก็พอ
เข้า
เบอร์เจ็ดยิงเข้าไปแล้ว ผู้รักษาประตูเขาบอกว่าโอ้เนาะ นะครับเข้าไปแล้วหนึ่งหนึ่งต่อสอง คนที่สี่ ของตะลอนเป็ก นะครับ โดยเบอร์ เบอร์เจ็ด
พี่ดำเต็มข้อเชื่อไหมพี่ดำเต็ม
ผู้รักษาประตูเขาบอกว่ากลางกลางมือไว้แล้วมายิงเร็วๆ
ถึงไหนแล้ว
เข้าไหม ลูกนี้โอ้ เข้าไปแล้ว สามประตูนะครับของตะลอนเป็ก ต่อไปเป็นสองพี่น้องโดยเบอร์สิบหก
ถ้าของเราไม่เข้าลูกนี้ตัดชีวิตแล้วนะ
นะครับ
หมดกลับบ้าน
สองพี่น้องต้องยิงให้เข้านะครับเพื่อจะได้ลุ้น
มาตอนไหนลูก
เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกว่าอย่างไร ผู้รักษาประตู ไม่เข้า เสียเปรียบเลยนะครับเป็นอันว่าทีมตะลอนเป็กชนะไปนะครับ ทีมตะลอนเป็กชนะไปในการดวลจุดโทษนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกทีมนะครับถึงจะแพ้จะชนะนะครับ เราก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้มีโอกาสนะครับมาร่วม ทำการแข่งขันเรียนเชิญนักกีฬาทั้งกรรมการนะครับเพื่อเข้าสู่กลางสนามนะครับเพื่อทำการเคารพนะครับสำหรับพี่น้องผู้มีเกียรติขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมขอเสียงปรบมือนะครับ เป็นคู่แรกนะครับ เป็นอันว่าทีมตะลอนเป็กเป็นผู้ชนะคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ที่สองนะครับก็เตรียมพร้อมนะครับโปลิสจูเนียร์พบกับ โคชชม เอฟ ซี นะครับส่วนหัวหน้าทีมนะครับในแต่ละทีมนะครับที่ กับผมได้ ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนั้นในการ